ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เดินทางมาตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวิสุทธิ์ นิรัตติวงศกร ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และเข้าร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการ ตามโครงการตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ณ ห้องประชุมโพธิ์ทอง ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง การตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดนั้น แผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด การบริหารงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และการตรวจติดตามการบูรณาการโครงการภายใต้ประเด็นนโยบายสำคัญ ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง การบูรณาการโครงการภายใต้นโยบายการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต ด้านยาเสพติด สอง การบูรณาการโครงการภายใต้นโยบายการฟื้นฟูธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการเตรียมการรับมือภัยพิบัติและสิ่งแวดล้อม สาม การบูรณาการโครงการภายใต้นโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สี่ การบูรณาการโครงการภายใต้นโยบายการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร และ ห้า การบูรณาการโครงการภายใต้นโยบายการสนับสนุนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง